สวัสดีครับ อาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมนายกฤษติน นิลมานนท์จากภาควิชาเทคโนโลยีการพิมพ์นะครับ กลุ่ม พี ที ห้าห้าศูนย์หนึ่ง วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมที่มีการที่มีชื่อว่า SopCast นะครับ เนี่ย หลายคนก็อาจจะงงนะครับว่าโปรแกรมนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรอาจจะชื่อไม่คุ้นเลยอะไรอย่างนี้ โปรแกรมนี้นะครับเหมาะสำหรับการดูบอลออนไลน์นะฮะหรือว่าในเวลาที่มีการแข่งขันและเราอาจจะไม่ได้อยู่หน้าทีวีอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถดูบอลออนไลน์ผ่านโปรแกรมนี้ได้นะครับ เพียงเรามีแค่โน้ตบุ๊กกับอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะครับ อ่าครับเราไม่เสียเวลานะครับ เราไปดูวิธีการใช้งานอย่างง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาครับ ครับ SopCast ครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ให้เรากดดูช่องแรกนะครับ ให้เรากดตรง login as anonymous นะครับอ่า ดังนั้นกด login เลยนะครับ อ่าครับ เมื่อเราเข้ามาเห็นนะครับ หน้าตาก็จะมีอย่างนี้นะครับ ให้เราดูช่องแค่ Live Channel นี่ครับ เพราะเราต้องใช้แค่ช่องเดียวเท่านั้น นี่ครับ นี่เป็นวิธีนึงนะครับ นี่ครับ สมมุติเราจะหาช่องการดูบอล นี่ครับ ยกเว้น ยกตัวอย่างคู่นี้นะครับ Hamburg เอส วี เจอกับ อาร์ เอส ซี Anderlecht เราก็กดดับเบิลคลิกไป ตัววิ่งตรงนี้นะครับ มีความสำคัญมาก ถ้าตัววิ่งตรงนี้ถึง แปดสิบ เมื่อไหร่ ภาพก็จะยิ่งไม่กระตุกนะครับ คือยิ่งเต็มร้อยเท่าไหร่ภาพก็จะยิ่งไม่กระตุก ครับ แต่ว่า ถ้าเรา ครับ คือว่าถ้าเกิดเราไม่อยากจะหาอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีวิธีหนึ่งครับที่ถือว่าง่ายกว่านะครับ ก็คือ การเข้าไปในเพจ Football นะฮะ ต้องขอบคุณ Facebook มาณที่นี้ด้วย ให้พิมพ์ที่ช่องค้นหาว่าดูบอลชัดแจ๋วด้วยโปรแกรม SopCast นะครับ นี่ครับ เพจนี้จะเป็นเพจที่แปะลิงก์ของ SopCast ไว้ดูได้นะครับ นี่ครับ ยกตัวอย่างนะครับ คู่อินโดนีเซียเจออาร์เซนอลเลยนะครับ เขาก็จะมีคอมเมนต์ไว้ที่ช่องนี้นะครับ นี่คือลิงก์ของ อ่าที่ไว้ใช้สำหรับโปรแกรม SopCast นะครับ นี่ครับ เราก็จัดการ คัดลอกเรียบร้อย แล้วกดนะครับ แล้วดูที่ช่อง address นี่นะครับ ให้เรากดวางลงไป แล้วกดที่ตัวลูกศร SopCast ก็จะทำการเปิดนะครับ ถ้าอย่างนี้คืออ่าบอลช่วงนี้ไม่มีเตะนะครับ นี่เป็นการแนะนำโปรแกรมคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดอยากใครอยากลองก็เวลามีบอลคู่ไหนสดก็มาเอาลิงก์จากเว็บนี้แล้วก็เอาไปลองกันได้ครับ รับรองผลครับว่า ดีแน่นอนครับ ครับจากการสาธิตวันนี้ก็จบลงคร่าวๆเพียงเท่านี้ขอให้ แฟนบอลทุกคนมีความสุขกับการดูบอลนะครับ ครับขอบคุณมากครับ